สวัสดีค่ะ นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดมิวายกังวลให้หมดหรือใจมอง ขาดมวลมิตรและคนสนิทคู่เคียงคอง ลงลายไม้ปองคนปานี ขาดเรือนแหล่งพักพังดังนอนขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีชะงมระทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเดือนให้ใจต้องคืนคม หากเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตอมตม ชีวิตละทมพอรอมา จบจันทร์แจ่มฟ้าหน้าผาผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบวิญญาณสักวันบุญมาชะตาคงดี นกน้อยคอยบินมาเดียวดาย คิดคิดมีวายกังวลให้หม่นหรือใจมอง ขาดมวลมิตรไร้คนสนิทคู่เคียงคอง ลงไหลไม้ปองคนป่านี้ ขาดเลือดแหล่งพักพักนั่งนอน ขาดญาติบิดรและน้องพี่บาปกรรมคงมีจะทนละทม ท้องฟ้าสายันตะวันเลือน แสงลับนับวันจะเดือนให้ใจต้องคืนคม หาเย็นลงฟ้าคงยิ่งมืดยิ่งตอมตม ชีวิตละทมพอรอมา จบจันทร์แจ่มฟ้าหน้าผาผ่องเฝ้ามองให้เดือนชุบชีวิญา
นี้ก่อน
สักวันบุญมาชะตาคงดี
ไอ้เนี่ยกลุ่มอาจารย์
ขอบคุณค่ะ พอเหอะช่างมัน